เข้าหน้างาน ไปข้างบั้งไฟก็ต้องจุดนี้ก่อน อันดับแรกคือต้องมีดอกไม้ติดแขนทุกคน ก็แล้วแต่ศรัทธาเพื่อทำบุญเข้าวัด เพื่อบำรุงวัดส่วนต่างๆ เพิ่น ในปีนี้ม่วนม่วนพี่น้อง ปีละล่ะพี่เอก็บ่ค่อยมาบ้าน นี่ได้กลับมาบ้านบุญบั้งไฟม่วนคักจ้า ม่วนเบิ่งเต้นซุมื้อ อาหารซุมื้อเลยจ้า ม่วนคัก จวดเลยจ้า เก็บภาพเป็นที่ระลึกที่ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง เสียงพี่เอมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีปานใด เมื่อวานสอง วันหนักมาสองมื้อแล้ว เสียงหายติล่ะ ม่วนคักหน้าฮ้านนี่ คลิปเต้นเจ้าของ โอ้ย ม่วนคักขนาดพี่น้อง มีไผม่วนนำข่อยบ่นี่ ได้สิม่วนผู้เดียวนี่ เอ๊ะ ซ่างมันเถาะ ปีหนึ่งมีหนหนึ่งจ้า จวดๆ เลย
นี่แจ๋วแหววก็บ่พลาดจ้า
แหววฟ้าวมาเข้ากล้องไวๆ เข้า ไวๆ แล่นไวๆ
มาแล้ว มาแล้ว แจ๋วแหววมาแล้ว อ้าว แจ๋วแหวว สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า อยู่น้ำบ่ อ๋อ ตา ตา แม่จะไปก่อน หนาอยู่พุ้นมันคือสิหิว